บทบาทก่อนไหมคะสำหรับ
เพื่อความโปร่งใสในการพิจารณา
ประธานบอร์ดเองเนี่ย
อันนั้นก็เป็น เรื่องที่ บอร์ดหรือว่าประธานบอร์ด จะต้องพิจารณาว่า ยังสมควรที่จะทำหน้าที่อยู่ ต่อไปหรือไม่
มีการเสนอเรื่องมาถึงท่านไหมคะว่าขอให้มีการออกคำสั่ง
นะครับ
ได้คุยกับท่าน
พิจารณา
ยังไม่มีครับ
ยังแล้วได้คุยกับท่านสุชาติบ้างหรือยังหรือว่าท่านติดต่อมาแบบ
เอ่อไม่ได้คุยครับ เพราะว่าท่านก็มีอำนาจในการที่จะดำเนินการ ตามกฎหมายตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งอคสที่มีอยู่
ท่านเคสนี้มีถึงกลุ่มบริษัทเอกชนรายใหญ่ที่เกี่ยวข้องแล้วอาจจะต้องมีการระงับหลังจากนี้ไหมคะเป็นแบล็คลิสต์อะไรอย่างเงี้ย
นะครับ เอ่อ เรื่องการระงับสัญญาเนี่ย ผมได้รับแจ้งจากผู้อำนวยการอคสคนใหม่นะครับว่าฝ่ายกฎหมายได้พิจารณา เบื้องต้นแล้วเนี่ย ส่อว่า สัญญาทุกสัญญาเป็นโมฆะ
อืม ที่ทำก่อนหน้าอ่า
นะครับ เอ่อ เพราะเหตุว่า ผู้ที่ลงนามในสัญญา ลงนามเกินอำนาจหน้าที่ คือตนเองไม่มีอำนาจเพราะเป็นเงินเกินกว่าห้าสิบล้านบาทลงนามโดยไม่ผ่านบอร์ด แล้วก็ขณะเดียวกันสัญญาก็ไม่ผ่านอัยการเป็นต้น สำหรับสัญญาลึกลงไปในรายละเอียดแต่ละสัญญาเท่าที่ได้รับรายงานก็คือแต่ละสัญญาก็มีข้อบกพร่อง เช่น ผู้ลงนาม แทน บริษัทไม่มีอำนาจ แล้วก็หรือบางกรณีเซ็นไปแล้วไม่มีตราประทับบริษัทที่จดทะเบียนไว้ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งอันนี้ โดยหลักกฎหมาย ก็ ส่งผลให้สัญญานั้นเป็นโมฆะ อันนี้เป็นความเห็นเบื้องต้นของฝ่ายกฎหมายเพราะฉะนั้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านที่ อยู่ในสัญญาถ้าเป็นโมฆะก็เสมือนกับ ไม่ได้มี นิติกรรม ผูกพันกับอคส ก็เสมือนกับ สัญญานั้นไม่ไม่เกิดขึ้น ภารกิจที่ เหลือที่จำเป็นจะต้องดำเนินการก็คือทำอย่างไรเอาเงิน สองพัน ล้าน ที่ อดีตรักษาการผู้อำนวยการเนี่ย โอนไปให้ กับบริษัท บริษัทหนึ่ง คืนมาให้ได้โดยเร็วที่สุดซึ่งขณะนี้ปปช.ก็ได้อายัดบัญชีเหล่านั้นแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ